ดูช่างใหม่ถอดยางกันอีกแล้วครับท่าน ขั้นตอนที่หนึ่งปล่อยลมขันสอนออกนะครับ ช่างนุน้อยก็อยากเข้าเฟรมครับผม อันนี้ไส้อ่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปกดขอบให้ตกขอบครับผม กดให้รอบยางเลยครับผม กดขอบอีกฝั่งหนึ่งให้เหมือนกับฝั่งด้านในนะครับ ขั้นตอนต่อไปขึ้นเครื่องถอด นี่ ยังบัดเลย <laughs> อันนี้ไส้อ่อนไส้อ่อนครับนี่ไส้อ่อนไส้อ่อนหมู ครับผม เครื่องก็ไม่อยากไปแล้วครับทำงานหนักเกินไป หมดแหงโอ้โหฝีมือดีมากครับช่างใหม่ สุดยอดเลย ดูจากประสบการณ์แล้วเหมือนทำมาเป็นยี่สิบปี เสร็จแล้วถอดเสร็จแล้ว